นี่นี่นี่แลกองหน่อย โอเคโอเค
อ่าทีมลุ่มน้ำฝางนะครับ หรือว่าทีมจากอำเภอฝางนะครับ ที่พักที่ศาลเจ้าแต่คืนนะนะครับ ขอมาติดต่อที่หน้าคนกับกุญแจศาลเจ้าขอมาติดต่อตรงหน้าเวทีนี่ครับครับ
โหล test โหลหนึ่งปล่อยผมหน่อยนะครับปล่อยผมหน่อยโหล test โหลหนึ่งสองสามสี่ห้า test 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 โหลหนึ่งสองสามสี่โอเคครับ
ครับทีมลุ่มน้ำฝางที่ตะคืนนอนที่ศาลเจ้าจอมทองนะครับ ขอติดต่อท่านประธานมันมีกุญแจอยู่ที่ไหนครับกุญแจที่ล็อกศาลเจ้าอะครับเพราะว่าเอามีของเอามีโล่ที่ระลึกอยู่ตรงนั้น